ได้ออกมาครั้งแรกได้แต่หรือว่าได้มาเจอบรรยากาศแบบนี้ครั้งแรก
ไม่ตื่นเต้นมากค่ะก็เรียกได้ว่าปรับตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ ชินอยู่
แล้ว
ค่ะ
บรรยากาศยังเหมือนเดิมเลยไหมครับพิงกี้ขา
เหมือนเดิมค่ะหน้าเหมือนเดิม
เออเขาทำจมูกใหม่เหรอ
กินไปหน้าเหมือนเดิม
สวยขึ้น
ว้าว ช็อตอีกเลย
สวยขึ้นสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนยังเหมือนเดิมน่ารักค่ะ
ไฟในการทำงานของเราเป็นไงบ้างคะพี่
ไฟ ถามคนรอบข้างได้ไหม
ไฟ จริงๆน้องเป็นคนมีไฟมากคือ ตอนก้าวเท้าเข้าบ้านคือแบบอยากทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่อยากทำงานตลอดเวลาค่ะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นค่ะค่ะ
สภาพจิตใจตอนนี้เต็มร้อยไหมคะพี่
ตอนนี้เหรอคะ เขาเรียกว่าไป บ่ม
ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมภาษาของ
ใช่ใช่
ปฏิบัติธรรม
ใช่ค่ะไปปฏิบัติธรรมมา
ประมาณนั้น
ค่ะ
ก็คือช่วงที่ผ่านมาก็คือเข้าปฏิบัติธรรมเลยเหรอคะ
เขาบอก วันนี้เขาเปรียบเปรยค่ะ
เปรียบเปรยใช่ค่ะเปรียบเปรย
เขาเปรียบเปรย
ไปแบบว่า
แสดงว่าสิ่งที่บอก
ใช่
เขามุมมองของเขาคิดว่าเราไปปฏิบัติธรรม
แล้วตัวพิงกี้ล่ะคะคิดว่าการปฏิบัติธรรมที่ว่านี่มันอะไรมัน
กี้ไม่ได้คิดว่าปฏิบัติธรรมเพราะว่าตัวกี้เองก็คือตัวกี้เองแหละแต่ว่า
มันช่วยอะไรไหม
เรียกได้ว่ามันเป็นวัฏฏะสงสารก็คือเหมือนเราได้เข้าไปเรียนรู้ชีวิต แล้วก็ได้ไปพบเจออะไรบางอย่างในประสบการณ์สุดโต่งอะค่ะคิดว่าแบบ
เราอยากจะ พูดเราสิ่งที่เราไปเจออะค่ะพิงกี้
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเราไปเจออะไรแล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากตรงนั้นบ้างอะค่ะ
เดี๋ยวเล่ายาวเลย
อ้าวโอ้ดีเลยดีเลย
มีโอกาสจะเล่าให้ฟัง
อ่า
อย่างหลังจากนี้พี่พิงกี้วางแผนในการใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานหรือว่าอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ได้จริงๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นการรวมเราไม่ได้ออกสื่อเลยนานมากแล้วนะคะก็คือแบบตั้งแต่เราถ่ายละครแล้วก็ ยังไม่มีการได้มานัดเจอสื่อแล้วก็ได้มาพูดคุยกันตั้งแต่แบบเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะก็นานมากแล้วแล้วก็ถือว่าวันนี้ก็คือ พูดทีเดียวเลยละกัน พูดแล้วก็พูดแล้ว
เออ
พูดไปให้หมดประมาณนั้น
จริงๆมีความกังวลใจอะไรไหมคะพี่ในการที่แบบ กลับมาทำงาน
ไม่อะค่ะไม่ได้กดดันเพราะว่า เราก็คือคนทำงานแหละแล้วก็ ตราบใดที่เราแบบศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เราเป็น ที่เชื่อว่าแบบความจริงมันเป็นสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ต้องบอกว่าเราก็คือคนที่ไม่เป็นอย่างนี้ค่ะทำงานมาตลอดแล้วก็ จะพูดว่าเราไม่ใช่แบบคนที่ไปเบียดเบียนใครอ่ะเพราะฉะนั้นบางทีชะตากรรมมันก็แบบพัดพาสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในชีวิตเราใช่ปะแต่ว่ามันอยู่ที่ POV หรือว่า point of view ของการตั้งรับว่าเราจะตั้งรับแล้วก็มองมันแล้วก็หาเหลี่ยมของมันว่าเราจะ มองมันยังไงให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็วันนี้ก็ถือว่า <laughs> ชีวิตเราก็คือเหมือนละครเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะให้มองเป็นละคร
สร้างละคร
สดงว่าที่ผ่านมาพิงกี้เองคือตั้งรับกับมันได้ขนาดไหนคะในช่วง
ค่ะก็คือเหมือนละคร
เดือนที่ผ่านมา
ก็อยากตั้งรับยังไงก็คือเหมือนทุกคนแหละเจอปัญหาแล้วก็เราก็ไม่คิดว่าชะตามันจะตกแต่งสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นให้กับเราอะค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจริงๆแล้วพี่ปิ๊กก็คือคนที่เป็นทนายให้เรา เพราะว่าจริงๆแล้วตามกฎหมายแล้วพี่ปิ๊กจะพูดได้มากที่สุดอะค่ะก็
อ่ะพี่ พิงกี้ช่วงเดือนกว่าๆที่ผ่านมาทำอะไรมาบ้างครับตัวพี่พิงกี้นั่นแหละ
พี่
สอง
เออ
เหรอ
เดือน
ใช่
ช่วงเดือนกว่า
สองเดือน
2 เดือนที่ผ่านมาเราทำ
เดือนที่ผ่านมา
เข้าป่า
อะไรกับ
ได้แบบว่าได้ทำงาน
อยู่บ้านคือ
แม่ตอบ
ไม่
เข้าไปเหรอ
เข้าป่าเข้าป่าแต่ไม่ได้ไปไกลค่ะแบบนครนายกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เข้าป่า
เออ
จริงๆแล้วเขาฝึกสมาธิแหละเขาอยู่กับตัวเองในแต่ละวันที่เขาอยู่เราเจอเขาบ้าง
อืม
ตั้งแต่เขากลับบ้านมาก็เขาแทบจริงๆเขาแทบไม่ได้คุยกับใครเลยแล้วก็คนที่เขาคุยด้วยทุกวันคือ
คุณปิ๊ก
ทนายค่ะกับเราเขายังแทบไม่คุยเลยเราจะคุยกับเขาได้ก็ต่อเมื่อแบบผ่าน น้องจี้แล้วก็คุยเรื่องโบสถ์คุยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมีเจอกันบ้างแต่ก็ไปหาเขาเขาทำอะไรอยู่หรอนั่งสมาธิแม่สวดมนต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็มีละหมาดของเขามีแบบของทางศาสนาเขาด้วยพุทธด้วยแหละ
อืม
ก็เอาหมดเพื่อที่เนาะคนเรา
แม่พูด
พุทธนี่
อิสลาม
<laughs>
ทำก็บางทีก็แอบบอกให้ลูกทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือใช้ธรรมชาติบำบัดไปในตัวด้วยหรือเปล่าค่รับพี่พิงกี้
ใช อารมณ์แบบนั้น
ก็จริงๆก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าค่ะเวลา เราเจอปัญหาอะไรหนักๆอย่างเงี้ยค่ะตราบใดที่เราแบบ เราต้องบอกเราต้องศรัทธาตัวเองก่อน ศรัทธาแล้วก็รักตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็ที่ว่าคือความจริงก็ มันเป็นความจริงที่มันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแล้ว กฎหมายก็คือตามเราก็สู้ตามกระบวนการกฎหมายนะคะตามที่มันเป็นแล้วก็ กฎหมายว่ายังไงก็สู้ตามนั้นส่วน ฝากชีวิตไว้ที่พี่ปิ๊กเพราะว่าพี่ปิ๊กก็คอยดูแลแล้วก็คอยทั้งหมดอะค่ะต้องบอกพี่ปิ๊กว่าพี่ปิ๊กเขาคือทนายที่ให้ความช่วยเหลือได้ดีมากๆ
จริงๆก็ยังกังวลใจในขบวนการ
คุณทนาย
ที่มันจะต้องต่อไปยังไงไหมคะ
ก็คือ part การเป็นการถูกกล่าวหาเนาะเราก็ถูกกล่าวหาแล้วเราก็สู้ตามกระบวนการยุติธรรม เมื่อเราได้ถูกกล่าวหาเราก็ต้องสู้และเราก็รอว่าความจริงกับสิ่งที่เป็นความยุติธรรม เราเชื่อว่ามันจะรอเราอยู่
ไปค่ะ
ปลายอุโมงค์อะ feel นั้นนะคะเห็นอุโมงค์พอดี
แสดงว่าแสดง
ปลายอุโมงค์คือเราคิดว่ามันรออยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้อง panic ไม่ต้องตกใจ วันหนึ่งเดี๋ยวมันจะพิสูจน์เอง
แสดงว่าความมั่นใจในตัว ของเรื่องของคดีความสบายใจของพิงกี้ก็คือยังเต็มร้อย
มั่นใจค่ะเราก็เชื่อในความเป็นตัวเองของตัวเองและศรัทธาของในตัวเอง
เมื่อกี้คุณทนายค่ะน้องบอกว่าฝากชีวิตไว้เลย อันนี้คือโยนความกดดันให้แล้ว
อ่า
<laughs>
ยังไงคะ
ก็จริงๆมันก็คงเป็นเรื่องของคดีอาญาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเสรีภาพอยู่แล้วละครับทีนี้คำว่าฝากชีวิตก็คงหมายความว่าเป็นเรื่องของเสรีภาพแหละครับ
ใช่ใช่
ซึ่งก็เป็นเรื่องขบวนการในทางศาลศาลเองก็ได้มีการนัดสืบพยานเอาไว้แล้วล่ะครับ ครับที่เหลือก็คือรอขั้นตอนขบวนการพิสูจน์ในทางศาลครับ
จะคืบหน้าอะไรยังไงเมื่อไหร่อะคะเรื่องของศาลนะคะ
คดีจะเริ่มพิจารณาก็ปลายเดือนสิงหาปีนี้แล้วก็จะศาลชั้นต้นนะครับแล้วก็จะจบ เดือนกุมภาปีหน้า หลังจากนั้นประมาณสักตีสัก2-3 เดือนก็คงจะ มีคำพิพากษาออกมา ส่วนจะมีอุทธรณ์ฎีกาหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องดูกันอีกทีหนึ่งแล้วครับ
ซึ่งในระหว่างนี้พี่กี้ก็สามารถทำงานได้ปกติ
ได้ปกติครับ
พี่ขออนุญาตถามคุณแม่ได้ไหมคะแม่อ้อยตอนนี้คุณแม่เป็นไงบ้างคะตอนนี้
ได้
ของในส่วนของคุณแม่เองก็คือทางเราเองเราก็รวบรวมพยานหลักฐานข้อมูลเพื่อที่จะ เสนอต่อศาลเพื่อขอให้ปล่อยชั่วคราว
ท่านยังมีภาวะเครียดอะไรยังไงไหม
ในส่วนก็ ไม่ได้เครียดอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่าก็เหมือนกับเขาเรียกว่าคนทั่วไปแหละคือถ้าไปอยู่ในสภาพอย่างนั้นก็อาจจะ มันไม่ใช่สภาวะปกติก็คงมีบ้างแต่ในเรื่องของความเครียดความอะไรเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยเท่าไหร่
กำลังใจท่านเป็นยังไงบ้างคะพี่กี้ ที่ไปหา
ดีค่ะ
อะไรนะ
เยี่ยมกำลังใจของคุณแม่เป็น
กำลังใจคุณแม่
อ๋อกำลังใจกี้กับทุก
ไงบ้างคะ กำลังใจ
คุณแม่
คน ดีมาก ดีมาก
อันนี้คือกี้ก็ยังไป เยี่ยมคุณแม่ ยังไปเยี่ยมคุณแม่อยู่ไหมคะพี่
ส่งพลังให้แม่ไปค่ะเพราะว่าด้วยตัวเราก็ต้องเดินหน้าทำงานต่อเพราะว่าคุณแม่ก็เซนซิทีฟแล้วคุณแม่เขาก็ moment ของคนแก่เนาะกับเราอ่ะเราก็เป็นนักสู้มากกว่า สู้ก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ
อย่างที่ผ่านมากำลังใจก็ส่งมาที่เราเยอะมากพี่กี้อยากบอกอะไรทุกคน
เยอะมากๆเมื่อกี้
ทุกคนเหรอ ขอบคุณมากค่ะ
ได้อ่านตลอดไหมคะตั้งแต่ออกมาตั้งแต่แบบ
คนนี้ก็จะบอก
ใช่ก็คอยบอก
<laughs> แล้วก็คนรอบข้าง
ใช่ค่ะแล้วเขาก็อ่านเองด้วย
คือเอาจริงๆจริงๆกี้อ่ะ ต้องบอกเลยนะพอมาตรงเนี้ย ไม่ค่อยได้พอยิ่งมันเสพอะไรเยอะไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ
moment เหมือนคนเพิ่งแบบ
เพิ่งเกิดใหม่
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ มัน ไม่สามารถตามโซเชียลได้เลยอ่ะ
อ่าค่ะ
เพราะมันเหมือนเขาไปถึงไหนกันแล้ว
อ่าเขาไปไกลค่ะ
อ่า
ใช่ใช่ก็เลยอาจจะ delay นิดนึงถ้าเกิดผู้ช้าหรือว่า delay นิดนึงก็ ขอบอกไว้ด้วยว่าช้ากว่าเดิม
เออ
พี่กี้รู้สึกว่ามันหนักขนาดไหนสำหรับกับสิ่งที่เราเผชิญอยู่
ที่ว่าจริงๆมีคนที่เขาประสบความรู้สึกคล้ายๆเรา ที่เขาไม่ได้ออกมาเล่าให้ฟังนะคะก็น่าจะเยอะ น่าจะมีอีกหลายร้อยหลายเรื่องที่มีชีวิตแบบนี้แล้วก็เอาออกมาพูดไม่ได้หรือเล่าไม่ได้แต่ว่า ก็คืออยากให้มองว่าชีวิตเราก็คือนักสู้คนหนึ่งแหละ แล้วก็แบบอยากให้ดูละครตอนจบว่า เดี๋ยวละครตอนจบเป็นยังไง
กำลังใจยังแบบดีแต่กำลังใจของพี่เองให้กำลังใจตัวเอง
บอกให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างครับ
อะไรนะ
ในทุกวันในทุกๆวัน
ในช่วงที่ผ่านมา
ก็ช้าๆให้กำลังค่อยๆ
เออ เออ
ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปค่ะ
เออ
ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละ
ค่ะ
อย่าไปเขาเรียกว่า มุมมองของเราละกันคิดว่า point of view มุมมองของเราเท่านั้นแหละที่จะเป็นตัวที่จะช่วยเราให้เราตั้งรับกับเรื่องต่างๆ
แล้วขออนุญาตก็จะอีกมุมนึงมีคนให้กำลังใจก็จะมีคนวิจารณ์เป็นเรื่องปกติแล้วในมุมเนี้ยคะเรารับมือยังไงคะพี่กี้
ค่ะ
ห้ามไม่ได้หรอกค่ะมันเป็นธรรมชาติธรรมดา แล้วก็ จะใช้คำว่า ไปห้ามไม่เขาผาย ไม่ผายลม ห้ามให้เขาผายลมไม่ได้อะ
เลย เลยถ่ายลงไม่ได้
มันเหมือนเราห้ามให้คนเลอไม่ได้ ห้ามให้คน มันเป็นสิ่งที่เขาระบายออกมาแล้วเราเคารพในมุมมองของแต่ละคนแล้วก็ เนี่ยแหละค่ะเป็นธรรมชาติ
ค่ะพี่นอก
งานกลับมารัวๆเลยไหม
อะไรนะคะ
งาน
งานกลับมา
งานใน
งานในวงการ
รัวๆเลย
อำเภอ
หลังจากนี้
ไหม
ค่อยๆรับ
เยอะมาก
ตอบแทนได้ไหม
คือ
มีกี่งานคะตอนนี้ที่รับไว้แล้ว
อ๋อจริงๆเดี๋ยวจด
อันนี้จริงๆเขาไม่ใช่ผู้จัดการนะ แต่ว่าเขาจะคุยกับน้องดูแลค่ะมากกว่าเราอีกเพราะ
ค่ะ ใช่
อ๋อ
ฉะนั้นเขาจะ
จริงๆก็มีเยอะค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องปรึกษาคุณปิ๊กก่อนว่า
อะไรรับได้
งานไหนเรารับได้มากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจริงๆแล้วน้องก็ยังอยู่ในความดูแลอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก15งานแล้วค่ะ
โอ้
15งานแล้ว
หมายถึงพี่หน่อย
ไม่พี่เอาไม่ใช่น้องน้อง
นี่อัน15งานนี้รวมเป็นอีเวนต์เป็นละคร
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มีละครด้วยหรือ
หมายถึงงานเดินสายไปตามแต่ละจังหวัดไปไหว้
งานละครเดินสาย <laughs> ไปไหว้ ไปม
เอาจริงเอาเลิ
ู
ไม่ใช่
งาน
จริงๆยังไง
ไหว้ญาติไหว้ผู้ใหญ่
เออได้
ใดๆ
อ๋อ
งานจริงๆคือ
งานที่เป็นผลงาน
งานที่เป็นผลงาน
ตอนนี้มีภาพยนตร์เรื่องนี้เรื่องหลัก
ค่ะ
แล้วพี่บอกกับพี่หน่อยกับมาดามว่ามาดามค่ะพอดีตอนนี้ในหัวเราหรือว่า ในความ creativity ของเราอะเราอยากมาช่วยเบื้องหลังเขา
ใช่เบื้องหลังใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่าเรื่องกุมารจะเป็นหนังที่อาจจะได้ไปอยู่เบื้องหลังด้วยเราก็อาจจะได้อยู่เบื้องหน้าด้วยอะค่ะ
ใช่
ค่ะก่อนหน้า
อยากเป็นโปรดิวเซอร์
ก่อนหน้านี้ธุรกิจก็กำลังสนุกสนานมันมีโอกาสกลับมาไหมพี่
ไลฟ์สดเหรอคะ
ไลฟ์สด
อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
ไลฟ์สดก็ค่อยๆเป็น
หรืออาจจะเบรกไว้ก่อน
มาไหม
ค่อยๆไปค่ะแล้วก็ ลูกค้าหรือว่าแม้กระทั่งพรีเซนเตอร์ที่เขารักแล้วก็ยัง เอ็นดูเราอยู่อ่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะเพราะว่าก็ยังเหนียวแน่นแล้วก็ยังเป็นพรีเซนเตอร์อยู่่อะค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลย
คุณทนายคะขออนุญาตถามนิดนึงพอคดีไม่สิ้นสุดอะค่ะมันมีผลกับข้อจำกัดการรับงานของน้องยังไงบ้างไหมคะ
คือจริงๆตอนนี้ก็ไม่ได้มีข้อจำกัดในการรับงานอะไรแต่ว่าอย่างที่คุณพิงกี้แกบอกแล้วเราก็คุยกันเป็นระยะเพราะว่าแกก็อาจจะเพื่อความมั่นใจสบายใจก็
มันมีอะไร
ค่ะ
ปรึกษามาแต่ถามว่าเป็นอุปสรรคแม้กระทั่งตอนนี้ก็ ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเพราะว่า ศาลยังไม่ได้มีคำพิพากษาหรือตัดสินถ้าตามหลักกฎหมายสากลมันก็คือต้องถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แล้ว ส่วนในเรื่องของการที่จะไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ก็เป็นเรื่องขบวนการในศาลเป็นเรื่องพยานหลักฐานกันต่อไป
อยากจะด้วยเรื่องราวของตรงเนี้ยครับมีผู้เสียหายจำนวนมากให้พี่ทนายช่วยบอกหน่อยกันว่าต้อง
ครับ
ยังไงดีอะไร
คือจริงๆก็มันก็คงมีผู้เสียหายเสร็จแล้วของคุณพิงกี้เองก็ตกเป็นผู้ต้องหาแล้วก็เป็นจำเลยที่ถูกฟ้องแต่ทีนี้เนี่ยก็อยากจะให้เขาเรียกว่าอะไรอะ ลองรอดูข้อเท็จจริงคือในการตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะพูดไปก่อน
ครับ
มันก็คงจะไม่เหมาะและหรืออาจจะไปสะเทือนในเรื่องของ การพิจารณาคดีของศาลก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการ รับฟังหรือว่าพิจารณาดูนิดนึงว่า
ค่ะ
มีความเกี่ยวข้องแค่ไหนยังไง ครับ
ได้
ขออนุญาต ขออนุญาตอีกเรื่องได้ไหมลูกเรื่องบ้านที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้ค่ะเรื่องบ้านนะคะ
ที่มีการประกาศขายอ่ะ
ขายไปนานมากแล้วค่ะ อ๋อและหลายข่าวอยู่นะ
30 ปีขายไป
งงเลยใช่ไหม
30 ปีแล้วมั้ง
จริงอันนั้นคือประกาศ
ขายไปนานมากอ่ะขอเคลียร์หลายเรื่อง
ขายไปก่อนหน้าแล้ว
เคลียร์
คุณแม่เล่นการพนัน
อืม
คุณแม่ก็ไม่ได้เล่น
ครับ
ไม่มีการเล่นการพนันใดๆ
ครับ
บ้านก็คือขายไปนานมากแล้ว และบ้านนั้นก็คือบ้านของคุณพ่อคุณแม่ ที่เรา ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่
ครับ
ค่ะ
ซึ่งหลายปีแล้วป่ะคะพี่
หลายปี
มันหลายปีแล้วป่ะคะ
ก่อนที่จะเกิดเรื่องก่อนที่
10 ปีแล้ว
หลายแล้วอะหลายแต่คือตอนนี้ไม่ได้จำเวลาของไทม์ไลน์เวลา
ไม่ได้
อยู่กับปัจจุบัน
อ๋อโอเคไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ เรื่องอะไรนะคะ
เรื่อง
อ๋ออ๋ออ๋อได้พี่ปิ๊กพูดได้เลยนะ
ชั่วคราว ได้
เคลียร์ทุกอย่างเลยเดี๋ยวให้พี่ปิ๊กเคลียร์มีเรื่องอะไรนะคะ
อ๋อพอดี ล่าสุด2-3 วันมานี้มีข่าวเรื่องของการถอดกำไล EM หรืออะไรต่างๆก็อย่างที่บอกว่าบางทีข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนก็ขอความกรุณาศาลเพราะว่าเราติดเรื่องของจะต้องมาเนี่ยฮะ
ครับ
ถ่ายทำ
ทำงาน
มาถ่ายทำละครเพราะฉะนั้นการถอดเนี่ยจริงๆแล้วก็คือขอศาลขอถอดชั่วคราว
ภาพยนตร์
ค่ะ
แต่ว่าข้อมูลทางสื่อบางท่านอาจจะได้ไปคลาดเคลื่อนหรือไม่ครบถ้วน เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็
กลับไป
ต้องอะไร
เหมือนปกติ
คำว่าชั่วคราวนี่
เหมือนปกติ
คือถอดเฉพาะเวลาที่ทำงาน
คือ
ถ่ายงาน
แล้วเดี๋ยวกลับไปใหม่ค่ะ
อ๋อโอเค
ไม่ต้องกังวลนะ
มีระยะเวลาในการคำว่าชั่วคราวนี่มีระยะเวลาไหมคะนาน
ก็จริงๆแล้วก็คืออยู่ที่ขอศาลไว้จนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่าโดยลักษณะของตามบทหรือตามอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถให้ปรากฏ ตัวกำไลได้
จ้ะค่ะ
ก็เท่ากับว่าถ้าปิดกล้องก็อาจจะต้องกลับไปใช่ไหมคะ
และ
อ๋อใช่ครับ
ใช่จนกว่าจะถ่ายทำภาพยนตร์กุมารเสร็จอะค่ะ
โอเค
ซึ่ง
ถ่ายทำเท่าไหร่อะคะ
น่าจะประมาณเกือบ6 เดือนได้ค่ะ
ซึ่งกรณีอย่างนี้คือไม่ได้เฉพาะพิงกี้ใช่ไหมคะเพราะไม่ได้คนอื่นก็ มีสิทธิ์ที่ในการยื่นขอเหมือนกัน
คือ ตรงนี้อยู่ที่เหตุผลความจำเป็นของแต่ละกรณีแล้วก็สุดท้ายก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาล
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ